สวัสดีครับจากร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเสนอตัวนี้จะเป็นตัว Arm Sling นะครับใช้สำหรับคนเข้าเฝือกนะครับหรือว่าแขนหักนะครับตัวนี้จะเป็นของยี่ห้อ Standard นะครับ ของเราอ่าเป็นแบบนี้นะครับด้านหลังก็จะมีบอกนะครับจะมีตั้งแต่ไซส์ เอ็กซ์ เอส นะครับมีไซส์ S ไซส์ M ไซส์ L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล นะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นสายคล้องนะครับตัวนี้สามารถปรับระดับได้นะครับตัวนี้สามารถดึงออกได้นะครับถอดออกได้ ด้านในนะครับก็จะมีตัวนี้จะเป็นตัวคล้องนิ้วนะครับ นี่จะเป็นตัวเอาไว้ห้อยนิ้วโป้ง ครับ แบบนี้ ไป วิธีการใส่ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นตัวคล้องนิ้วแบบนี้นะครับหากลูกค้านะครับท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ร้านเดอะเบสอุปกรณ์การแพทย์ฝากกดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ยังไงกันบ้างครับ หากลูกค้าสนใจสินค้าของเรา รบกวนลูกค้าสแกน คิว อาร์ Code ที่อยู่ด้านข้างของ YouTube สอบถามแอดมินของเราได้เลยนะครับ แอดมินของเราจะคอยบริการให้ลูกค้าอยู่ สามสิบ คนเลยนะครับ ตอบไวมากเลย หรือลูกค้าจะกดลิงก์ไลน์ที่อยู่ด้านล่างของ YouTube ทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับ หรือลูกค้าจะโทรสายด่วนหาเรา ศูนย์แปดสี่ หกห้าแปด หนึ่งหนึ่งแปดเจ็ด หรือ ศูนย์แปดเก้า สี่เจ็ดเก้าเก้า แปดสองสอง นะครับร้านเรามีโชว์รูมอยู่ที่ศิริราชนะครับ สนใจมาดูสินค้าได้เลย อย่าลืมทักแชทหาแอดมินนะครับร้านเราส่งด่วนส่งไวภายใน สาม ชั่วโมง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ